สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งเก้า มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองจุดเก้าเก้า ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกจุดแปดศูนย์ บวกขึ้นมาประมาณ สิบสามจุดแปดสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการดีดตัวขึ้นขณะที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐร่วงลง โดยที่นักลงทุนยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจโลก นอกจากนี้ราคาทองคำยังสามารถปิดในแดนบวกเป็นวันที่ ห้า ติดต่อกันในรอบ หก วันทำการ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินร่วงลงเนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจ และความกังวลเกี่ยวกับธนาคารกลางสหรัฐอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำต่อไปเป็นเวลานาน โดยดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยการดิ่งลงรายสัปดาห์ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ หก เดือน แต่อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำยังมีโอกาสร่วงลงอีก หากมีการส่งสัญญาณแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ หรือมีการส่งสัญญาณว่าทางเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วกว่าคาดการณ์ ส่งผลให้เมื่อราคาทองคำมีการขยับขึ้นยังคงเห็นมีแรงขายทำกำไรออกมา สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ สะสมทองคำเพิ่ม หนึ่งจุดเจ็ดเก้าสี่ ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองสามสี่ ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ขายโลหะเงินออกมา สามสิบห้าจุดเจ็ดแปด ตัน ถือครองโลหะเงินที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด อ่อนตัวลง สองร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์สาม สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสองเจ็ดห้าสอง บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบห้าจุดห้าสาม อ่อนตัวลง ศูนย์จุดสามแปด ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการร่วงลงเมื่อเทียบกับตะกร้าเงินในการซื้อขายของตลาดปริวรรตเงินตราวันจันทร์ อันเป็นผลมาจากความวิตกกังวลอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการขยายตัวของเศรษฐกิจโลก และความวิตกกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการเลื่อนปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งแรกออกไป ดอลลาร์ร่วงลงประมาณ ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ แปดสิบห้าจุดสี่ห้าเก้า ขณะที่ความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจ ยังคงดำเนินต่อไปเมื่อเยอรมนีเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอในสัปดาห์ที่ผ่านมา ประกอบกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศมีการปรับลดการคาดการณ์เศรษฐกิจโลก ทั้งนี้ยังมีเจ้าหน้าที่เฟดมีการออกมากล่าวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกอาจจะสกัดกั้นการคุมเข้มนโยบายการเงิน ขณะที่เทรดเดอร์ในสกุลเงินจำนวนมากเชื่อว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะสั้นของเฟดจะหนุนให้ดอลลาร์มีการกลับขึ้นมาแข็งค่าอีกครั้ง และยังคงเชื่อว่าอาจจะกระตุ้นให้มีเงินทุนไหลเข้าสู่ตลาดเงินของสหรัฐเป็นจำนวนมาก ซึ่งการคาดการณ์ดังกล่าวยังคงส่งผล เชิงลบต่อทิศทางราคาทองคำ ขณะที่ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากดัชนีดาวโจนส์ปิดร่วงลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากความวิตกกังวลเศรษฐกิจอ่อนแอและอีโบลาระบาด ตลาดหุ้นสหรัฐดิ่งลงในวันจันทร์โดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลงมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และร่วงลงเป็นวันที่สาม มากที่สุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมของปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งนี้นักลงทุนวิตกกังวลว่าความอ่อนแอของเศรษฐกิจโลกอาจจะส่งผลกระทบต่อผลประกอบการ และวิตกเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้ออีโบลา ปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ดิ่งลง สองร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์สาม จุด หรือว่า หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลง สามสิบเอ็ดจุดสามเก้า จุด หรือว่า หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวร่วงลง หกสิบสองจุดห้าแปด จุด หรือว่า หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สาม วันทำการ และเป็นการร่วงลง สาม วันติดต่อกันมากที่สุด โดยปริมาณการซื้อขายหนาแน่นราว แปดจุดเจ็ด พันล้านหุ้น สูงกว่าระดับเฉลี่ยในรอบ ห้า วันทำการที่ระดับ เจ็ดจุดเก้า พันล้านหุ้น ขณะที่ราคาน้ำมันยังถูกกดดันเพิ่มเติมจากโอเปกส่งสัญญาณไม่ปรับลดกำลังการผลิต ฉุดสัญญาน้ำมันดิบให้อ่อนตัว สัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าในตลาดสหรัฐได้รับแรงกดดันจากอุปทานน้ำมันในปริมาณมากหลังจากกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกรายงานปริมาณการผลิตน้ำมันเฉลี่ยรายวันอยู่ที่ระดับ สามสิบจุดสี่เจ็ด ล้านบาร์เรล ซึ่งเพิ่มขึ้น สี่แสนสองพัน บาร์เรล จากเดือนที่แล้วและส่งสัญญาณว่ากลุ่มโอเปกจะไม่ลดกำลังการผลิต ทั้งนี้สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดไนเม็กส่งมอบประจำประจำเดือนพฤศจิกายนปรับตัวร่วงลง ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์ตลาดลอนดอนส่งมอบเดือนพฤศจิกายนร่วงลงเช่นกัน สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด และ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำขยับตัวขึ้นมาปิดตลาดในวันจันทร์ในแดนบวก และใกล้ระดับราคาสูงสุดของวัน โดยแนวโน้มระยะสั้นราคายังคงมีโอกาสขยับขึ้นได้อีก แต่อย่างไรแล้วหากราคามีการขยับขึ้นเข้าใกล้โซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไป ซึ่งจะมีแนวต้านสำคัญหลายแห่ง คาดว่าจะเกิดแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นออกมา ดังนั้นในส่วนของการเข้าซื้อจึงแนะนำให้ราคามีการถูกแรงขายทำกำไรออกมาและอ่อนตัวลง โดยประเมินในส่วนของโซนแนวรับระยะสั้นไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ถึงระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้ววันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ